ตรงไหนท่าไหนหายไปแล้วเหรอลุงลุงอันนี้วิดีโออ้าอ้าจะลองบอกเราไปโรงพักกันดีกว่าเราไปโรงพยาบาลอะไรเนี่ยเขาเปิดขันก็เถียงอะไรกันเนี่ยขันไม่ออกมามเทียนมันขันไม่ออกเขาปวดฟ้าคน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 สูงอยู่อยู่หลังเนีย

วันปิดกล้องของพวกเราเป็นยังไงกันตีเลยตีเลยเล่นอะไรสับไมรอดปิดกล้อง เอไปดีเรอเออะไเองกนแหละเออ่ะมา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 โอเคอ่ะเฮีพ่อวันหนึ่งสองสามเฮ้ยยิ้ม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 ยเ้ย้มยิ้มย้มย้มย้ย้ย้ยิ้มย่้ยิ้ยิ้มย้มยิ้มยิ้้มยิ้มยเ้มยิ้ยิ้้มยิ้ยิ้ิ้ยิ้้มยิ้ย้ิ้มยิ้้้เ้้้้ จริงไหมจริงจริงมาตุ้งติ๋อะไรโตดกิีาพเียแหละ่าดได้ได้ครับย่าาาเอาะทุกคนทุกคนีที่อาทุกคนอยู่นี่เอาเตงหน้าที่สอโอเคไอีกนึ่งทุกฝ่าเมมาเอมามาต้มาไปต้มาเอ้ มามือเปล่าหือเปล่ป๊ซี่นแป๊บซี่แป๊บซี่มาไม่เอาไม่ถ่ายบงมาเออมา๊บเขาคนหนึมีชี้นมากินอ้าวอ้าวอ้าวเด้ออ้ปวดแก๊ เยี่โอเคขอบคุมกครับ้ขอบคุณมากขอบคุณมากขอบากครับแ้วข้างครับโอต่างว่ายแข่วยขึ้นข้โอ้ยเออไีีีเดียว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 ไม่กอดเย อเอาได้เข้าะุดล้หน้าลงมาหน่อยสะเจสะเสร็อะไรขัดด้วยเจหน้าวะีเนัเนเทเนปิดกล้องอี๋